ยอดขาย iPhone 12 ในประเทศจีนแตะ สิบแปด ล้านเครื่อง ยอดจัดส่ง Mac ทั่วโลกเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ Satechi เปิดตัว Magnetic two in one Wireless Charging Stand iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากภาพ render ในโปรแกรมภาพหลุดกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด อัปเดตวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า ยอดขาย iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดของ Apple ในประเทศจีน สูงกว่าที่คาดตามรายงานจากสื่อท้องถิ่น พบว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีที่ผ่านมา iPhone 12 มียอดขายถึง สิบแปด ล้านเครื่อง ได้รับส่วนแบ่งในตลาดสมาร์ทโฟนของจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่ายังขายดีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงตรุษจีนหรือวันหยุดปีใหม่ของชาวจีน อาจส่งผลยอดขาย iPhone 12 ในไตรมาสแรกของปีนี้ ใกล้เคียงกับไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ iPhone 12 เปิดตัวในประเทศจีนเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงที่มียอดขายสมาร์ทโฟนของแบรนด์ในประเทศจีนอย่าง หัวเว่ย เสี่ยวมี่ Oppo และ Vivo ครองส่วนแบ่งรวมกันถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ พบว่าส่วนแบ่งสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ในประเทศจีนลดลงเหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกแบ่งให้กับ Apple ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ iPhone 12 มีกระแสตอบรับที่ดีจากประเทศจีนมาจากการรองรับ ห้าจี เนื่องจากปัจจุบันสมาร์ทโฟน ห้าจี กำลังถูกแทนที่ สี่จี โดยมียอดจัดส่งสมาร์ทโฟน ห้าจี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเครื่อง จากยอดจัดส่งโทรศัพท์มือถือทั้งหมด สาม ล้านเครื่อง ที่มา Mac Rumor ยอดจัดส่ง Mac ทั่วโลกเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ ยอดจัดส่ง Mac ทั่วโลกในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แตะ หกจุดเก้า ล้านเครื่อง เพิ่มขึ้นจาก ห้าจุดสองห้า ล้านเครื่อง เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า หรือเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางการเติบโตของตลาดคอมพิวเตอร์โดยรวม อ้างอิงข้อมูลจากบริษัทวิจัย Gartner Apple เป็นบริษัทที่มียอดจัดส่งคอมพิวเตอร์เติบโตมากที่สุด สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ แต่ยังอยู่อันดับที่ สี่ ในฐานะผู้ผลิตคอมพิวเตอร์รายใหญ่ โดยอันดับบนสุดเป็นของ Lenovo ซึ่งมียอดจัดส่งคอมพิวเตอร์ทั่วโลกประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเครื่อง ครองส่วนแบ่งมากสุด ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเติบโตขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า แต่ยอดจัดส่งคอมพิวเตอร์ในสหรัฐอเมริกา ช่วงไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่ง ตกเป็นของ เอช พี โดยมียอดจัดส่งคอมพิวเตอร์ทั่วโลกประมาณ ห้าจุดสาม ล้านเครื่อง ครองส่วนแบ่งมากสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเติบโตขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันปี สองพันสิบเก้า ขณะที่ Apple นั่งอยู่ในอันดับ สี่ จากยอดจัดส่งราว สองจุดเจ็ด ล้านเครื่อง เติบโตขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ตลาดคอมพิวเตอร์ทั่วโลกในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ มียอดจัดส่งเกือบ แปดสิบ ล้านเครื่อง เติบโตขึ้น สิ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี สองพันสิบเก้า และตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบ มียอดจัดส่งถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเครื่อง เติบโตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเก้า ที่มา Mac Rumor Satechi เปิดตัว Magnetic two in one Wireless Charging Stand แท่นชาร์จ iPhone 12 พร้อม AirPods ผู้ผลิตอุปกรณ์เสริม Satechi เปิดตัวแท่นชาร์จ Magnetic two in one Wireless Charging Stand รองรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 12 และ AirPods Pro ได้พร้อมกัน รวมถึง AirPods ที่มาพร้อมกับเคสชาร์จไร้สาย Satechi Magnetic two in one Wireless Charging Stand อาศัยประโยชน์จากระบบ MagSafe ที่อยู่ด้านหลัง iPhone 12 ทั้ง สี่ รุ่น ช่วยยึดจับกับตัวแท่นได้อย่างง่ายดาย สามารถปรับหมุนได้อิสระทั้งแนวแนวตั้งและแนวนอน รวมถึงปรับมุมเอียงได้ตามความเหมาะสมเมื่อวางอุปกรณ์ไว้บนโต๊ะทำงาน Satechi Magnetic two in one Wireless Charging Stand สามารถชาร์จ iPhone 12 แบบไร้สายได้สูงสุด เจ็ดจุดห้า วัตต์ ส่วนฐานยังมีแท่นชาร์จไร้สายสำหรับ AirPods Pro หรือ AirPods ที่มาพร้อมเคสชาร์จไร้สายสูงสุด ห้า วัตต์ Satechi Magnetic two in one Wireless Charging Stand ผลิตด้วยวัสดุอลูมิเนียม มีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการชาร์จ วางจำหน่ายในราคา ห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งพันแปดร้อย บาท ที่มา Satechi iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากภาพ render ในโปรแกรม ซี เอ ดี iPad Pro รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกปล่อยภาพ render ออกมาแล้ว จากโปรแกรม ซี เอ ดี โดยเป็นแบบจำลองที่ยังค่อนข้างดิบ ยังไม่มีการใส่สีให้กับพื้นผิวให้กับชิ้นงาน แต่ก็เผยให้เห็นถึงการออกแบบโดยรวมอย่างชัดเจน แหล่งข่าวระบุว่าภาพ render ชุดนี้เป็น iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นที่ ห้า ซึ่งยังดูคล้ายกับ iPad Pro ในปัจจุบันทุกประการ ทั้งขนาดหน้าจอ ขนาดบอดี้ และการจัดวางองค์ประกอบทั้งหมด iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้ว รุ่นที่ ห้า เคยถูกลือว่าจะมาพร้อมจอแสดงผลมินิ แอล อี ดี และได้รับชิป เอ สิบสี่ เอ็กซ์ Bionic เปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มา เนติวันโมบาย ซัมซุงขอรักโลกด้วยคน หลังจากภาพหลุดกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้ ซัมซุงไม่แถมหัวชาร์จและหูฟังในกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด มีคนเปิดก็ต้องมีคนตาม หลังจาก Apple อาสาเป็นเจ้าแรก ไม่แถมหัวชาร์จในกล่อง iPhone 12 จากนั้นไม่นาน Xiaomi ก็ทำตามมาติดๆไม่แถมบ้างใน Mi สิบเอ็ด ของตัวเอง ล่าสุดอาจเป็นคิวของ Samsung บ้าง เพราะตอนนี้มีภาพหลุดของ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ออกมาไร้วี่แววหัวชาร์จ และหูฟัง เหลือเวลาอีกแค่พรุ่งนี้แล้ว ที่ Samsung จะคลอดมือถือเรือธงรุ่นใหม่อย่าง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด S ยี่สิบเอ็ด Plus และ S ยี่สิบเอ็ด Ultra มาให้แฟนๆ และเหล่าสาวกได้กระตุกต่อมความอยากเปลี่ยนสมาร์ทโฟนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือแบบหนาหูมากว่า Samsung อาจจะตัดสินใจไม่แถมหัวชาร์จมาในกล่องในบางประเทศ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะแซว Apple ไปหมาดๆก่อนภายหลังจะแอบลบโพสต์นั้นไปแบบเนียนๆ ด้วยเหตุผลของการไม่แถมหัวชาร์จมาในกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ของ Samsung ก็อาจจะคล้ายๆกับกรณี Apple ก็คือช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์เนื่องจากผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ต่างก็มีหัวชาร์จกันอยู่แล้วจากเครื่องเก่าๆอย่างน้อยคนละอัน บวกกับตอนนี้พอร์ตก็เป็นแบบ ยู เอส บี ซี กันหมดใช้หัวชาร์จรวมกันได้แบบสบายๆ นอกจากจะไม่แถมหัวชาร์จแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่หายไปในกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ก็คือหูฟัง เอ เค จี นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้คาดว่า Samsung อาจจะจัดโปร Pre-order แถมหูฟังตัวใหม่ Galaxy Buds Pro ก็ได้ สรุปแล้วจากภาพที่หลุดมาจะเห็นว่าในกล่อง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด ที่มีคิวจะเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นั้น จะมีเพียงแค่สายชาร์จคู่มือและเข็มจิ้มซิมแถมให้เท่านั้น ที่เหลือถ้าใครอยากได้ก็ต้องซื้อเพิ่มเอาเองนะจ๊ะ หรือไม่แน่ พวกเขาอาจจะทำแบบเสี่ยวมี่ก็ได้ ที่ให้เลือกว่าอยากได้หัวชาร์จแถมแยกมาหรือเปล่า ที่มา WinFuture ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ เพื่อประกอบการซื้อเท่านั้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ